บางมาก
อาจารย์
ไม่หนาอย่างที่คิด
ทะลุแล้ว วิเศษไปเลย ที่นี่ไม่มีโจรบุกเข้ามา
เราเป็นพวกแรก
ครับ อาจารย์นั่นมันอะไรอ่ะ
ฮะ
บังอาจเห็นก่อนอาจารย์เดี๋ยว
กล่องนี่มัน
นั่นเด็
หรือว่าจะเป็นสิ่งที่เขียนไว้ในบันทึกผู้ลาโลกเกมแห่งความมืด
สีสวย
อ๋อครับเอาอาจารย์เป็นอะไรไหมครับทำใจดีไว้อาจารย์
โอ้ย นี่ละคือปริศนาแห่งความมืดละ
เหรอ
โอ้ดูสิโอ้
อาจารย์ทำใจดีไว้
มือสั่น
วันนี้เสนอตอนสงครามปะทุกับเกมแห่งความมืด
พักเช่มาเนี่ย
ไปเล่นบาสกันข้าวไม่กิน
ไป
ไปกินข้าวเล่นบาสเลย
ไม่กินไม่กิน
ผู้หญิงเล่นด้วยนะ
ไปกินไม่กิน
ไม่ต้องการกินข้าวไม่หิว
ลดความอ้วน
นี่ยุกิ ว่าเธอน่ะเรียกตั้งนานไม่ได้ยินเหรอ
ไปเถอะไปเถอะ
เดี๋ยวแต่เล่นอยู่คนเดียวสิเรามาเล่นบาสด้วยกันเถอะนะ
ฮะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกเพราะทีมไหนที่มีผมอยู่ต้องแพ้ทุกทีมแล้ว
อ้าวมันก็จริงของนายอ่ะนะ พวกเราไปกันเถอะไปเร็ว
แล้ว ไปข้าวไม่กิน
นานๆทีเราก็อยากจะเล่นเกมกับทุกคนเพราะเราเอาเกมใส่กระเป๋ามาโรงเรียนตั้งเยอะนะ โอ้จริงด้วย วันนี้เราต้องทำให้เสร็จให้ได้เลย <laughs> สมบัติที่เราพกติดตัวตลอด ในกล่องใบเนี้ย มีสมบัติของผมอยู่แต่ว่ามันเป็นความลับ ต่อไปนี้เป็นคำถาม ของที่อยู่ข้างในนี้ถึงจะมองเห็นแต่ก็ไม่เคยได้ดูเลย เอาละ ทีเนี้ยคิดว่ามันคืออะไร คำตอบก็คือ เจอโนอุจิคุง
ยูกิบ่นอะไรของนายอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ ของที่มองเห็นแต่ไม่เคยเห็นพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้ยเอาคืนมาดิเอาคืนมา
เฮ้ย
เอาคืนมา
เอื้อมไม่ถึง กล่องแค่นี้ทำเป็นให้ความสำคัญไปได้นี่ฟังนะยูกิ นิสัยของนายตรงเนี้ยฉันรู้สึกว่าไม่สบอารมณ์และหงุดหงิดยังไงก็ไม่รู้นะฉันจะสอนให้นายรู้จักถึงความเป็นชายที่แท้จริง นะนายจะรู้จักแล้วล่ะว่าไงเล่าอยากได้กล่องนี้คืนไปไม่ใช่เหรอถ้าอย่างนั้นก็บุกเข้ามาได้เลย
ผมเกลียดการใช้กำลังและความรุนแรงที่สุด
ยายฝีมือไม่ได้เรื่องแต่ว่าเสียงดังแกเสียงดังมาก
เอาเป็นว่าเอากล่องนั่นคืนมาเหอะ
ใช่แล้วพอที่จะหน้าโจนุจิ
จะตกใจเฮ้ยธุระอะไรเหรอพระดาคุงนักเรียนม.4 แต่ว่ากลับไปสมัครเป็นประธานนักเรียนเลยต้องตกอับไปเป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด
ฮะ เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่พนักงานทำความสะอาดกรรมการศิลปะต่างหากเล่า
เอ้า เสียงดังไม่แพ้กันเลยเนี่ยไม่น่าไปฟังใกล้ๆเลย
ใช่แล้วนายพูดได้ถูกต้องแล้วล่ะว่าฉันไม่ได้เป็นประธานนักเรียนแต่ว่าสิ่งนั้นแหละที่ทำให้ฉันเกิดใหม่กลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนั่นก็คือการดูเรื่องศิลปะที่ครองใจคน
ว่าแต่ว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรอยู่เหรอฮะ
มีฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ผมต้องอุตส่าห์ตั้งใจอธิบายให้ฟังแท้ๆนะ
ผมไม่ดูก็ได้ครับแต่ว่าห้ามทำหายล่ะเพราะว่ามันเป็นของที่สำคัญมากเลย
โอ้ นี่
เหรอ
อ่ะ
หัดฟังคนอื่นเขาบ้างสิฮะ
แหม น่าเบื่อ น่าเบื่อมากเลยนะเนี่ยโอ้โหไม่อยากบ่น
อ้าวมาสกิ
มาสกิ
อันสึ
มันน่าเบื่อนะก็รีบคืนเข้าไปซะ
โอ้โห
นอกจากนี้หน้าของนายที่ชอบรังแกคนที่อ่อนแอมันน่าเบื่อยิ่งกว่าอะไรอีกมันอึ่งอ่างเลย
ยังไม่ได้รังแกเลยเถียงกันอยู่เนี่ยฉันแค่อยากสอนให้ยูกิเป็นผู้ชายน่ะ
ฮะ
หุบปาก
จะ
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ย
เอ๊ะ
มิโฮจัง
อ๋อคือ
ขอโทษนะฉันไม่ได้ตวาดมิโฮะหรอก
ฉันตกใจนิดหน่อยอะเอ้ยโรงอาหารเนี่ยคนเยอะจังเลยยังไม่ได้กินข้าวเลยและหิวจัง
อ๋อนี่ทำตรงนี้ได้นะเดี๋ยวจะไปซื้ออะไรมาให้กินกันแล้วกันนะ
ฮะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนฉันไปด้วยสิอ้าว
เอาไปสิปะท่อ
ฮะ
ไม่ไหวเลยนะสองคนนั่นน่ะแย่จริงๆ
บ้าที่สุดเลยเจ้านั่นน่ะน่าโมโหจริงๆใครก็พูดถึงโนสกะมิโฮะเล่าฮะมาสกิตั้งหากมาสกิอันสึบ้าจังเลยใครเป็นแกคนที่อ่อนแอกว่าเอ้ยจะเอ้ย
นี่อย่านินทามิโฮจังนะ จะเอ้ย อ๋อ
ฮะ
พวกนายบอกว่าใครรังแกใครเหรอฮะ
โอ้โหไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะรีบถอยดู
หา ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับจริงๆครับไม่มีอะไรจริงๆครับคุณพี่เสียงหล่อ
ไม่มีแน่นะ การรังแกคนที่อ่อนแอกว่ามันไม่ดีนะจะบอกให้
อ๋อครับทราบแล้วครับคุณพี่โอ้โหนุ่มจริง
มือเหมือนมือเหมือนมือเหมือนโอ้โห
แล้วก็นะ
ครับ
กระดุมเสื้อนักเรียนหัดติดให้มันเรียบร้อยหน่อย
อ๋อครับพี่
เฮ้ยขาดออกซิเจนแล้ว
อ่ะ
ฉันเก๊ก
อีกนิดเดียว เอ้ยไปแล้วนะเอาละพอได้
ตายเกือบตาย
โอ้ย
หายใจไม่ออกปิดนานเกินไป
จะบ้ารู้หรือเปล่านั่นเป็นใครอะฮะรู้ไหม
เหลเอ๋เอ๋แล้วใครเอ๋
คุณโอชิโอะฝ่ายปกครองใช่นะ
เหรอ
กฎระเบียบของโรงเรียนเขาเนี่ยเขาเป็นคนดูแลทั้งหมดเลยไม่ใช่ได้เล่นนะหมอเนี่ย
ฮะให้มันจริงนะคนแบบนั้นไม่รู้ว่าเบื้องหลังนะไปแอบทำอะไรไม่ดีไม่ดีเอาไว้บ้างอาจจะคบนักการเมืองน้ำเน่าก็ได้
อย่าพูดละบ้านะ
เหรอ
ยอดไปเลยแค่อันสือพูดคำเดียวเขาก็กลัวจนตัวสั่นแล้วอ่ะ
คนแบบนั้นน่ะถ้าเราอยู่เฉยๆเขาก็จะยิ่งได้ใจยูกิเองก็น่าจะเอาจริงกับเขาบ้างนะรู้ไหมต้องจำเอาไว้
แต่ว่าโจโนะอุจิคุงไม่ใช่คนเลวขนาดนั้นนี่
ก็เพราะว่าเธอมัวมองเขาในแง่ดีเขาก็เลยดูถูกเธอนะสิ ว่าแต่ว่านะกล่องนี้มันอะไรอ่ะ
โอ้จริงด้วยผมยังไม่ได้อันสื่อดูใช่ไหม ถ้ายอมเก็บเป็นความลับผมก็จะให้ดู
ฉันไม่บอกใครหรอกนะขอดูหน่อยนะ อ๋อ สวยจังเลย นี่ชิ้นส่วนอะไรเหรอไม่เห็นเหมือนกันเลยอ่ะ
เกมตัวต่อยังไม่เคยมีใครต่อมันได้เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นรูปอะไรอ่ะ
อ๋อ
นั่นก็คือถึงจะมองเห็นแต่ก็ไม่เคยเห็นไง
อ๋องั้นเหรอ
บ้านผมมาเป็นร้านขายเกมก็เลยมีเกมจากต่างประเทศต่างๆเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
อันเนี้ยมันถูกเก็บไว้ที่ตู้ในร้านตั้งนานแล้ว
อืม เหรอ
ตอนที่ผมไปเจอนะมันมีฝุ่นเกาะอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะเห็นว่าเป็นตัวต่อปริศนาหายากที่ค้นพบที่ซากโบราณที่อียิปต์
อ๋อ อ๋อที่อียิปต์ใช่เหรอ
มาดูดิ ตรงรอบกล่องมีตัวหนังสือประหลาดสลักอยู่เห็นมา ถ้าจะให้ผมเดานะ ผมว่ามันต้องมีความหมายว่าอย่างนี้แน่เลย ผู้ที่แก้ปริศนานี้ได้ เราจะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้หนึ่งข้อ
อืม โอ้ยหัวเราะดัง
<laughs> เป็นไงอะฟังดูแล้วว่าดีมากฮะ
ตกใจ
คงหาว่าผมบ้าใช่ไหมสายตาแบบนั้นน่ะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่อย่างนั้นความปรารถนานั่นคืออะไรแล้วก็
ไม่ได้หรอกเรื่องนี้จะต้อง
คือ จะต้องอะไร
เก็บเป็นความลับ
อ๋อเฮ้ย นี่มันอะไรอะฮะ
นึกแล้วต้องถาม เมื่ <laughs> อกี้ฉันแอบหยิบออกมาจากกล่องสมบัติของเจ้ายูกิมัน
ฮะ
จะเห็นแค่แวบเดียวเท่านั้นแต่ดูมันว่านั่นน่ะมันเป็นเกมตัวต่ออะไรสักอย่างนี่ละก็หมายความว่าถ้าชิ้นส่วนนี่หายไปสักชิ้นหนึ่งสิ่งที่เป็นสมบัติก็จะไม่ใช่สมบัติอีกต่อไปอาจกลายเป็นสมปองสมหมายในที่สุด
โอ้ยเจ้าน้องอุจิและนี่มันไม่ได้เรื่องแม้แต่ไหนแต่ไรเลยนะ
<laughs> เหรอ
แล้วก็ยังไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมเลย
เอาเข้าไป
น่าจะมีศิลปะในหัวใจเหมือนคนอื่นเขาบ้างสิ
อ้าว แล้วนายอ่ะ ไม่ได้จะไปกินข้าวกล่องหรอกเหรอ
อ่ะเอ๊ะ
ข้าวจริงเลย
โอ้ยแย่แล้วโอ้ย
นี่ไง กำไว้นานจนเหงื่อซึมเลย <laughs> สมบัติป้าอะไรกันเนี่ยชอบทำให้เด็กอยู่เรื่อย จะยุกิเอ้ย เห็นแล้วน่าโมโห เหลวไหลสิ้นดี
ข้อที่1พวกเราจะต้องทุ่มเทเต็มที่เพื่อรักษากฎระเบียบรู้ไหม
โอมแท
ทุ่มเท้ ทุ่มเท
ทุ่มเทข้อ2พวกเราจะต้องต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมของสังคมต้องสู้
ต้องสู้
ต้อง
ต้องสู้
ต้องสู้
ยันก็ให้
พวกกรรมการปกครองนี่นะไปเงียบๆอย่ารบกวนพวกเขาดีกว่า
นี่หยุดอยู่ตรงนั้นก่อน นายชื่อมุโตยุกิคุงใช่ไหม
หัวหน้าไปแซวเด็ก
ครับ
จริงๆแล้วฉันมีเรื่องจะถามนายหน่อยนะ นายน่ะถูกนักเรียนในห้องเดียวกันรังแกมาบ้างหรือเปล่าไอ้ตัวเล็กอย่างเนี้ย
เอ๊ะ ผมไม่เคยถูกรังแกเลยนะครับจริงๆ
เอาเถอะน่ารอก่อนคนแบบนี้แหละที่จะต้องตอบคำถามอย่างนี้นะ เพราะฉันน่ะสืบมาแน่ชัดแล้วนะ
โอ้
วางใจเถอะนะยูกิคุง ตั้งแต่นี้ต่อไปอุจิโอะคนนี้จะขอรับผิดชอบเป็นบอดี้การ์ดให้นายเองก็แล้วกัน
เอ๊ะแต่ว่าผมไม่มีอะไรจริงๆนะครับผมขอตัวก่อนครับ
มันจะไปไหน
เฮ้ยอะไรของเขาอะแปลกคนจังเลยอะ
<laughs> ยูกิคุง ถ้ามีอุจิโอะคนนี้ชีวิตในโรงเรียนของนายต้องเหมือนกับสีของกุหลาบแน่
กลับมาแล้ว อันซู
นานๆทีฉันก็อยากจะแวะมาเที่ยวบ้าง
มากลับมาช้าจากนั้นนะยังยูกิเอา
กลับมาแล้วครับคุณปู่ครับ
ว่าแต่ว่าอาสือจังไม่ได้เห็นแป๊บเดียวโตขึ้นเป็นกองเลยนะแหนโดยเฉพาะที่ไอ้นั่นน่ะแม่ตุ๋ยใช่นะตอนนี้ได้ประมาณ 80หรือยังเนาะอ๋อแหม
อะไร
น่ารักเป็นบ้าเลย
คุณปู่เนี่ยเป็นคนแก่ที่ไม่น่านับถือและพูดอะไรก็ไม่รู้
อ๋อจริงด้วยสินะยูกินะอาสือจังเขาบอกฉันแล้วนะว่าเจ้ายังไม่เลิกต่อเกมตัวต่อนั่นอีกเรื่องไงหรอ
ใครบอกว่าจะเลิกอะครับ
โอ้ยนี่เกมนั่นน่ะมันเกินสติปัญญาคนจะตอบไม่ได้หรอกนอกจากนี้มีเรื่องราวไม่ต่างๆมากมายซับซ้อนนะอย่าไปสนใจเลย
เรื่องอะไรคะ
อ๋อคืองี้มาเดี๋ยว
อ๋อ
ขอแวบๆก่อน
อย่ามองแบบนั้นสิคุณปู่
คืองี้นะคนที่พบตัวต่อเนี่ยเมื่อพันปีก่อนก็คือกลุ่มคนที่นับถือศาสนาคริสต์ซึ่งพยายามจะเอามันออกจากหลุมฝังศพของฟาโรห์กษัตริย์โบราณแต่ว่าหลังจากนั้นพวกที่ไปขุดพบสิ่งนั้นก็ต้องตายอย่างมีปริศนาทุกคน
อ๋อ
และคนสุดท้ายก็ฝากคำพูดที่ทิ้งไว้ก่อนที่จะหมดลมหายใจว่าเป็นเกมแห่งความมืดตื้อๆนั่นเนี่ยคือเรื่องเป็นมาแบบเนี้ย
แต่ว่าหน้าคุณปู่น่ากลัวกว่านะตอนเนี้ยยูกิเกมนั้นชักจะไม่ค่อยเข้าท่าแล้วล่ะ
คืออ้าวแหมานี่เธอ
เกมแห่งความมืดคืออะไรอะอยากรู้จังเลยอะ
นี่ไงเห็นมาตัวอักษรที่สลักอยู่บนกล่องเนี่ยเขาเขียนว่าผู้ที่รวบรวมคาดได้ก็จะได้รับปัญญาและพลังแห่งความมืดเอ๋ ไม่มีความหมายยังไง
ก็หมายความว่า จริงด้วยทำให้สมหวังจริงๆด้วยโอ้
อ๋อ
ฮะ
โห
เหรอ
ชักอยากทำแล้ว
เฮ้ย
เออ
ต้องต่อให้เสร็จให้ได้เลยก็ดู
ไม่แน่ เอาคืนมานะมันขายได้ราคาดีรู้ไหมเอามาเลย
แค่ต้องการจะไปขายเท่านั้นเองเหรอไม่ให้หรอก ตรงปลายนี่มันต่อไม่ได้นี่โอ้
แอบดูยังต่ออยู่เหรอเนี่ยต่อมาตั้ง8 ปีแล้วยังไม่เบื่อสักทีมาหาสมกับเป็นหลานของเราจริงๆก็พาสิแต่ว่าผู้ที่แก้เกมปริศนานั้นได้ก็จะได้รับเกมแห่งความมืดและเข้ากับบทหนึ่งของบันทึกผู้ลาโลก การต่อไม่เสร็จ อันอาจจะเป็นผลดีต่อเจ้าก็ได้นะ หลานรักของปู่ โอ้ย
ยูกิคุงขอเวลาหน่อยได้หรือเปล่า
คุณอุชิโอะอะไรเหรอครับที่อยากให้ผมดู
เอาเถอะนะตามมาเถอะ ฉันว่านายจะต้องดีใจแน่ๆ
ฮะ
เห็นไหม
โอ้ย
เป็นไงเย็นเลย
เจอโนอุชิคุงฮอนดาคุง
เป็นไงบ้างล่ะยูกิคุงผลงานของฉัน
มีอะไรอ่ะ
ฉันบอกแล้วไงยูกิคุง ว่าอุชิโอะคนเนี้ยจะเป็นบอดี้การ์ดให้นายเองดังนั้นจะได้ลงโทษพวกมันยังไงเล่าจะพวกอันธพาลพวกนี้
อะไรกันอ่ะคุณอุชิโอะแบบนี้มันเกินไปแล้วนะเป็นไรหรือเปล่าครับเจอโนอุชิคุงฮอนดาคุง
ยูกินายคง พอใจแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่นะผมไม่ได้ขอร้องให้เขารุนแรงแบบนี้สักหน่อยอ่ะ
ถอยไปนะยูกิ การลงโทษยังไม่จบเพียงเท่านี้หรอก
โอ้ย
ฮะ
ที่ผ่านมาก็ตบเอาตบเอาโอ้ยเท้ามาแล้วโอ้ย
นี่
ฮะ
โอ้ย
พอสักทีนะครับ
ก่อนหน้านี้
พอสักทีเถอะ
ตบตลอดอะ
อะไรกันเล่ายูกิคุงที่จะปกป้องจากพวกนี้งั้นเหรอ นายนี่มันแปลกจริงๆเลยนี่เป็นโอกาสที่จะได้แก้แค้นแล้วนะชกมันเลยเตะมันเลย
ฝากไว้ก่อน
จะให้ผมทำแบบนั้นกับเพื่อนได้ยังไงอะ
ฮะเพื่อนเหรอ
<laughs> น่าชื่นชมจริงๆเพื่อนอย่างนั้น เจ้าพวกเนี้ยมันเคยรังแกนายแล้วก็ทำให้นายได้อับอายยังไงล่ะ
เขาไม่ได้รังแกสักหน่อย โจโนะอุจิคุงแค่อยากให้ผมเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวเท่านั้น
นายนี่มันแปลกคนจริงๆด้วย แต่ว่าก็ช่างเถอะ ยูกิคุง ฉันก็จัดการตามที่นายต้องการให้แล้ว ค่าใช้จ่ายสำหรับบริการทั้งหมด200,000ถ้วน
200,000เหรอ ทำไงดีอะ200,000เหรอ เงินมากขนาดนั้นเราจะมีได้ยังไงอะ ทำไงดีอะ จะทำไงดี นี่เราทำอะไรอะ ในเวลาแบบเนี้ยไม่ใช่เวลาที่จะมาต่อตัวต่อสักหน่อย ฮะ แต่ทำได้ดีกว่าที่เคยสิ แปลกจังเลยอะอารมณ์ไม่ค่อยดีแท้ๆแต่กลับต่อตัวต่อได้อย่างราบรื่นได้อะโหดูดิ ยอดไปเลยหรือว่า นี่เรา สำเร็จแล้ว ที่เหลือ ก็แค่เอาส่วนตรงนี้ติดลงไปก็เสร็จแล้วฮะ เอ๊ะ ฮะ นี่ไม่มีชิ้นส่วนชิ้นสุดท้าย อะไรกันอะ
ถึงได้บอกแล้วไงว่าไม่รู้เจ้านั่นน่ะมีเบื้องหลังยังไงบ้างอ่ะ
ชะนั่นฉันเป็นคนพูดต่างหาก
เพราะอย่างนั้นเหรอไอ้พูดกันเหมือนกันละน่า
ใครจะไปทำแบบนั้นกับเพื่อนของตัวเองได้อะ
อย่างไงก็ตามฉันในฐานะกรรมการฝ่ายศิลปะ พออยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะยา ไอ้ ให้ดิ
ถ้าไม่มีชิ้นส่วนนั้นก็ต่อไม่สำเร็จ แล้วเราก็จะขอพรไม่ได้ ขอร้องละขอให้อยู่ที่โรงเรียนเถอะ
ว่ายังไงยูกิ
คุณอุชิโอะ
เรียกเอาค่าบริการมาให้ฉันเลยเหรอเนี่ยเป็นเด็กดีจริงๆเลย
ไม่ใช่ครับผมเพียงแค่ลืมของผมต้องลืมวางไว้ที่โรงเรียนแน่ๆเลยแล้วผมก็คงไม่มีปัญญาหรอก
อย่างนั้นเหรอเนี่ยดูเหมือนว่านายจะต้องได้รับบทเรียนสักบ้างแล้ว
สำเร็จ หาเจอแล้วนี่ไง
ฮะนี่
นี่ไง
โถ่เอ้ยนายนี่
ฮะ
ในฐานะกรรมการฝ่ายศิลปะฉันทนเห็นอะไรเลอะเทอะไม่ได้หรอกนะนี่แต่ว่าผ้าเช็ดหน้านั่นน่ะซื้อใหม่มาคืนฉันด้วยกันละกัน
เอางั้นเลยเหรอว่าไงนะจอมตื่นเลย
เฮ้ย เจ้านั่น เอ๊ะ ทำไมถึง
เฮ้ย วันนี้จะสั่งสอนเพียงแค่นี้ล่ะนะพรุ่งนี้หวังว่าคุณจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็โถ่เอ้ยเจ้าเด็กอันธพาลเองเหรอเนี่ย
ยูกิ นี่ทำใจดีๆไว้นะ
ผม ขอกลับตัวต่ออยากได้เพื่อนสนิท
ฮะ คุณโอชิโอะ ที่ผ่านมาฉันนับถือนายมาโดยตลอดแต่ทำไมทำแบบนี้
เรื่องไม่จบง่ายๆหรอก
คิดหรือว่าสองคนจะชนะฉันได้อะฮะ
เฮ้ยลองดูสิ
เฮ้ย
ผม ขอพรกับตัวต่อนี่ ว่าอยากได้เพื่อนสนิท
นี่
โอ้ย
เพื่อที่ไม่หักหลังกัน
เฮ้ย ลูกหลัง
เพื่อนสนิทไม่หักหลังกัน ไม่ว่าตอนไหนก็ไม่หักหลังกัน
คนที่ขัดขืนฉันก็ต้องเป็นอย่างนี้จะเอาไว้ให้ดีๆฮ่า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 
เจอโนอุจิคุงฮอนดาคุง ไม่ไหว ลุกไม่ขึ้นเลย ในเวลาแบบนี้เรากลับ นี่มัน ฮะ ฮะ
อะไรวูบวาบ
เอาละเวลาเล่นเกมกันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยว้าวโอ้นี่อะไรเนี่ย นั่นแกเหรอยูกิ โอ้
ว่าไงคุณโอชิโอะ ของที่นายอยากได้อยู่ที่นี่แล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเงินเหรอ เฮ้ยโถ่เอ้ยเอามาด้วยแล้วไงแต่อย่างนั้นก็ไม่เห็นต้องทำให้แบบนี้เลยนี่เอาละรีบออกมาแล้วเข้า
ให้ง่ายๆแบบนั้นก็น่าเบื่อแย่นะสิ
ว่าอะไรนะ
ว่าไง มาเล่นเกมกับฉันก่อนดีไหม
เกมเหรอ
แต่ไม่ใช่เกมธรรมดาหรอกนะ เป็นเกมแห่งความมืด
ฮ่าฮ่าน่าสนุกดีนี่ผู้โจคนนี้ผ่านมามากแล้วไม่เคยเล่นเกมแพ้ใครเลยเอาละชนะคำท้า
สมแล้วที่เป็นคุณอุชิโอะต้องงี้สิ
เล่นไว้ เฮ้ย
กติกาง่ายนิดเดียว เราผลัดกันเปิดไพ่ตรงนั้น แล้วขึ้นข้างบนตามแต้มที่ได้ ส่วนอีกคนนึงก็จะลงไปตามแต้มนั้นด้วย คนที่ขึ้นไปได้เร็วกว่า ก็จะได้ของรางวัลไปครองดีไหม
ตกลงเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นก็เริ่มจากฉันก่อนแล้วกัน10ข้าวหลามตัด <laughs> เป็นไง ยูกิของฉันชนะก็แล้วกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ของฉัน13
เฮ้ยว่าไงนะ โอ้โห เฮ้ยเอาดิเลือกใหม่2โพดำเป็นไงฉันไล่ทันแล้วเห็นไหม
ไม่มีทางหรอก แหม่มโพธิ์ดำเห็นไหม
โอ้ยว่าไงนะเฮ้ยหลามข้าวหลามตัด
เก้าโพธิ์แดง
เฮ้ยหกดอกจิก
แจ็คโพธิ์ดำ
เฮ้ยเคยเล่นแต่ป๊อกเด้ง
เป็นไงคุณอุชิโอะแพ้ไม่ได้ต่อไปแล้วนะ
เฮ้ย
อีกก้าวเดียวฉันก็จะถึงยอดอยู่แล้ว
เฮ้ยหนูนะตอนนี้ฉันจะเปิดไพ่ในใบดีๆแล้วก็มีสิทธิ์พลิกล็อกได้ละ เฮ้ยโจ๊กเกอร์
เสียใจด้วยนะคุณอุชิโอะ โจ๊กเกอร์เราไม่นับแต้ม งั้นตาฉันบ้างละ
เฮ้ยว่าไงนะจะมากไปแล้วนี่แกวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
เอสข้าวหลามตัด ฉันเป็นฝ่ายชนะ
ฉันไม่ยอม
คิดจะทำผิดกติกาอย่างนั้นเหรอแต่ทำแบบนั้น จะต้องเจอกับสิ่งที่น่ากลัวมากเลยนะจะบอกให้
แกปากอ่ะ
เห็นที่นายจะรักษากฎไม่ได้ซะจริงๆด้วยนะ
ไปเลยสมน้ำหน้า สำเร็จแล้ว ยอดนะอ้าวนี่อะไรไม่ใช่เงินนี่นะ
ประตูแห่งความมืดถูกเปิดออกแล้ว
อะไรกันเนี่ยว้ายว้า
เกมแห่งความมืดจะดึงธาตุแท้ของคนออกมา นายน่ะถูกดูดเข้าไปด้านมืดของความโลภของตัวเองแล้ว
คืออะไรเนี่ย อะไรลากในแม่น้ำไม่ตายหรอก ว้ายโอ้มีปลา
คุณโจ
โอ้โหไปแล้วครับ
ไปแล้วหรือเปล่าครับ
ไปแล้วครับคุณอุชิโอะ
คุณโจ
ฉันกลัวฉันกลัว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ทำใจดีครับ
แล้ว
อ้าวคุณอุชิโอะ
ฉันตัวใหญ่จิตใจอ่อนไหว
ทำใจดีครับ
ฉันกลัวแล้ว
รู้เรื่องไหมคุณอุชิโอะใช่ไหมเห็นว่าเขาชอบจนเข้าโรงพยาบาลวิชัยยุทธไปแล้วอะรู้เนาะคนแบบนั้นน่ะ
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> สมบัติของเรา
สวัสดียูเกะ
เอ้าโจโนะอุจิคุงหวัดดี
ไม่ผิดหรอกก็ตัดสินใจจะมีสมบัติติดตัวกับเขาบ้างเหมือนอย่างนายเนี่ยนะอยากดูไหม ฮ่าฮ่าเสียใจด้วยนะ เพราะสมบัติของฉันน่ะ ถึงมองเห็นแต่ก็มองไม่เห็นดังนั้นจึงให้ดูไม่ได้ อ่ะวันนี้
มองเห็นแต่ก็มองไม่เห็นเหรอ
นั่นคือมิตรภาพไง ระหว่างฉันกับนายจะมองเห็นกันเองแต่มิตรภาพนั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เอ๊ะวันนี้เราพูดอะไรน่าอายแบบนั้นออกไปได้ยังไงนะเนี่ย อ่ะฉันไปก่อนดีกว่า จะเริ่มเรียนกันแล้ว
เจอโนะอุจิคุงรองเท้าหลุดแล้วครับ